กลัวฮอดหยัง กลัวฮอดเช้าไม่ห้างแก่
เออ นี่นะเฉพาะหูใหญ่นี่นะ
กบนั้นขุดบางหูจะรอห่างก่อน ใช้หูใหญ่ใช้ปู้คอยว่าสิมีแล้วกบอยู่นี่
มาพี่น้อง มาเบิ่งสาวพรกับป้าพร พรพรคือกัน
กบ
ขุดกระปูนำกันมานี่
มากบ อ้าไปแหละไปแหละ
เออ ป้าผู้นั่นแหละป้าพร
นี่
ผู้นี้แหละสาวพร ขุดกระปูนำกัน
ป้า กระทงใหญ่
จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งกระปูแหน่
กบแล้วบ่ได้ไปกระปูแล้ว
อื ม
เอากบสังเกต
กบ กบกับกระปู
ให้มาบ่ล่ะ
ขุด ขุดอยู่ไกลก็บ่ได้ ขุดอยู่ข้างกำแพงบ้าน
กระแพงบ้านก็มีกบ
กำแพงบ้านสาวพรมีฮอดกบ โอ้ยพุ่นเบิ่งสาวพรกัน เอาคักอีหลีพู้น
นี่ผู้รอท่าจกอะไร
ป้าคักอะไร คักอะไรป้า
เบิ่งสิได้
จักแล้วลังเทือก็ได้กระปูหน่อยกระปู
รอลุ่มสิได้กบ รอลุ่มสิได้กบหรือได้กระปูบ่
หันขุดเก่งแล้วได้และมันเลิก บ่มีใหม่อีกเลยเด้ มื้อนี้ก็มีใหม่อีกเลยเด้ ใหม่กระทังทั้ง
ไม่ไม่ทางไม่ทางทางไหนทางทางกระปู
ไม้ทางหยังน้อบาด ทางกระปูบ่น้อบาดนี้เนาะ
กระปูกบ
และเครียด
เขตออกมา
เครียดออกมา กบมันจักมีจักบ่มีของที่มีกบพร้อมค่อยว่าเด้ ยกมึงดูป่ะ
ยกอีเลย มันชุดแขนมันมานี่
บ่ชุดดอก ชุดจะนอนเอา
บ่มีกบดอกมีแต่กระปู
มันยังมีเขียดมันน่าสิมีกบ
อ๋อ
ป้าแม่ใหญ่อยู่นี่เนาะ
กระปู
ป้า มีเขียดบ่
เขียดก็มี
มีเขียด
กระปูก็มี
มีเขียด
กบก็มี มีแต่แนวมี